รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสด น้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ Take Me Out Thailand ถูกชะตาท้าหัวใจ จากที่เกิดประวัติศาสตร์และปรากฏการณ์ขึ้นบนเวทีนี้ ปรากฏว่า โอ้โห เกินคำบรรยายครับคุณผู้ชมครับ ถนนทุกสายนั้นมุ่งมาที่ Take Me Out Thailand นะฮะ เพราะว่าสาวอวบ big size ทั้งหลายยึดครองโพเดียมของเรา แล้วก็ใช้อำนาจของพวกเธออย่างบ้าคลั่งความสนุกสนานเกินจะบรรยายจริง ๆ นะ
คุณเห็นแล้วนะคะว่าพวกเธอแซ่บกันขนาดไหนบอกแล้วค่ะ อวบและอ้วนก็ชวนให้คุณเพลียได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ 30 สาวโสดของเราเขาพร้อมที่จะทำให้คุณเพลียหัวใจอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
เอาละยึดเกาะอะไรเอาไว้เลยนะฮะ พวกเธอจะทำให้เวทีนี้สะเทือนอีกครั้ง 30 สาวโสดของเรา
เชิญ
Bring the vodka and the beer. Forget from all the shit. Let's party all night.
ในฐานะที่เราสองคนนั้นทำหน้าที่ตรงนี้มา 8 ซีซั่นแล้ว
ค่ะ
นี่เป็นความภูมิใจ
มากค่ะ
ว่าเวทีของเรานั้นเปิดกว้างให้กับคนโสดทุกประเภทจริง ๆ แล้ววันนี้นะฮะ เราได้พิธีกรรับเชิญนะฮะ จาก Star Wars องค์หญิงอมิกดาล่า ต้องทำกันขนาดนี้แล้ววงการโทรทัศน์
ค่ะคุณอ่ะวันนี้มีสาวโสดคนใหม่มานะคะ
มาต้อนรับเธอหน่อยฮะ
ยืนเหลืองอยู่ตรงนั้นค่ะพัดค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะลองดูนะฮะเพราะนั้นหนุ่มโสดรออยู่แล้วจะช้าอยู่ใหญ่หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
Don't bring that bad day with ya. Leave it at the door. It's so cold-blooded killer. Take it out the show. Make a new kind of love. That's what we gon' do. Yeah. Let's not complicate it. Trouble making. What's the point if you can celebrate and the good times multiply? Just be you. Yeah.
ผู้ชายสมัยนี้นี่ไม่ค่อยพกลูกตามาหรือไงเนี่ย ฮะ
มันกำลังมามันกำลังเป็นเทรนด์คุณ
เทนตาขีดอะเหรอ
ตีตี
ตาตี
อ๋อตาตี
เอาละหนุ่มโสดช่วงนี้เป็นเทศกาลงานธีมคุณรู้ใช่ไหมเราอยู่กับบรรดาสาวสวยที่มาเต็มเลยทีเดียว
ครับ ครับผม
โอเคคุณไม่มีปัญหานะ
ไม่มีครับ
ถ้าคุณไม่มีปัญหาพวกเธอก็มีปัญหากับคุณละฮะพร้อมจะแนะนำตัวให้พวกเธอรู้จักหรือยังอ่ะ
พร้อมครับพร้อม
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเน็ตสุวภพกวางทองนะครับถึงหน้าตาผมจะจืดแต่ว่าความแซ่บผมไม่ได้จืดไปตามหน้าตานะครับผม
โฆษณาสรรพคุณอวดอ้างว่าแซ่บ
และนี่คือคำตัดสินฮะถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ ดับไป4คน
โอ้ย
เหลือ 26 คนจำนวนนี้เน็ตคุณโอเคนะ
จี๊ด
เกินคาดครับผม
เกินคาดเลยนะ
ใช่ครับ
ลองไปดูซิว่าสาวๆคิดยังไงกับคุณ
ครับ
เฟเป้เป็นไงคนนี้
ยิ้มหวานค่ะ
ยิ้มหวานนะ
ยิ้มหวานดีดูแบบว่ายิ้มแล้วดูน่าเล่นแบบดูอยากใช้รู้สึกอยากใช้ตังค์อะค่ะ
ฮะ
อยากใช้ตังค์อีกแล้วเหรอ
อยากใช้ตังค์อะเรียนอยู่ปะคะ
อ๋อเรียนอยู่ครับเรียนอยู่
ปีอะไรละปีอะไร
มีค่าเทอมยังคะ
ปี 3ครับปี 3
คนนี้เป็นสายเปย์สายเลี้ยงดูฮะ
อ๋อใส่ยังดูค่ะ
แล้วถ้าเกิดในกรณีพิธีกรร้อนเงินอะไรเงี้ยสามารถ
เดี๋ยวอะไรนะคะ
สัก500 พันหน่อยได้ไหมฮะ กวางคุณเปิดไฟเอาไว้อะ
เช็คของแล้วเนาะ
เช็คของ
เช็คของ
เขาก็ดู
กวางใช้คำว่าเช็คของแล้วยังไงฮะ
เช็คของแล้วเขาก็ดูเตี้ยล่ำปั้มง่าย
เตี้ย <laughs> เช็คแล้วเตี้ยลำปั๊มง่าย
อยากเจอคนน่ารักไปทางอื่นอยากเจอคนหื่นมาทางนี้ค่ะ
โอ้โหตายตายตายแล้ว เอาแล้ว
เรามาถึงจุดที่ผู้หญิงแอลผู้ชายหนักมาก
หนักมาก
แทบจะตีหัวลากเข้าบ้านเลยทีเดียว
เอาละหนุ่มโสดเราอยากรู้จักคุณยังเลยสาวๆ26คนก็อยากรู้คุณเป็นใครมาจากไหนไอ้ที่สรรพคุณโฆษณาว่าแซ่บว่าเจ๋งเนี่ยมันเป็นอย่างไรเอาละทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันจะดับไฟตอนไหนกันแล้วแต่
จ้ะ เอาสิ จ้ะ
เชิญ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อสุภพกวางทองครับชื่อเล่นชื่อเน็ตอายุ 20 ปีปัจจุบันเป็นนักศึกษาครับแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจร้านนวดและสปาครับผมก็ได้มีโอกาสช่วยงานเสริมสวยคุณแม่ก่อนก็จะมีลูกค้าแบบมาถามว่ามีร้านนวดไหมเปิดร้านนวดไหมแถวนี้แถวนี้ก็ยังไม่มีร้านนวดก็เลยปรึกษากับคุณแม่ว่าถ้าเราทำร้านนวดขึ้นมาก็ดีนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการบริหารเองก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่ไม่นานครับถึงได้มาเปิดร้านนวดและสปา ทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่ทำความสะอาดเปิดร้านจัดร้านหรือว่าจัดหาบุคลากรเนี่ยก็คือจัดหาเองด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเลยครับผมก็มีลงไปนวดเองบ้างในกรณีที่ลูกค้า มาเยอะแล้วหมอทุกคนเนี่ยขึ้นนวดเต็มผมก็ต้องมีไปนวดเองเพื่อไม่ให้ลูกค้าหลุดไปนะครับผมแบ่งเวลาเรียนโดยที่ต้องรู้วิชาที่เราจะเรียนล่วงหน้าแล้วเราก็จะบอกกับหมอหรือแม่ไว้ว่าเรามีเรียนช่วงนี้นะขอฝากดูแค่ช่วงเวลานี้พอเรียนเสร็จเดี๋ยวผมก็จะกลับมาทันทีเลยการที่มาเปิดร้านนวดเนี่ยครับมันก็มีผลกับชีวิตประจำวันซึ่งแตกต่างจากวัยรุ่นทั่วไปมากคือผมก็จะคิดอยู่บ่อยๆว่าเราไม่ได้เที่ยวไม่ได้เฮฮาหรือว่าไม่ได้ไปสนุกกิจกรรมมหาลัยกับเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยก็มีแบบว่าคิดเล็กคิดน้อยบ้างแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบฝากถึงสาวๆ30 คนนะครับก็เปิดไฟเปิดโอกาสรอไว้ให้ผมหน่อยนะครับอย่าเพิ่งรีบปิดไฟเมื่อไหร่ผมนวดให้คุณได้ทุกเมื่อครับเปิดไฟไว้ให้ผมนะครับ
นี่โหตายเห็นหน้าตาอย่างนี้นางเป็นเจ้าของกิจการ
ครับผม
โอ้ย
ดับไป10 คนนะองค์หญิงอมิกดาล่า
ดีมากปล่อยให้เมื่อยและนวดตัวเองไปเถอะ
<laughs> มีอยู่คนหนึ่งขี้เมื่อยมาก
คนนะ
เนี่ยเป๊ปเนี่ยเป็นคนขี้เมื่อย
เป๊ปเหรอ
เป็นยังไงบ้างผู้ชายคนนี้คุณไม่ดับไฟแฮะ
ก็อย่างที่นาพูดอะไม่รู้รู้ได้ไงว่าขี้เมื่อย คือชอบนวดมากค่ะแบบซื้อ voucher ตามสปาไว้เยอะมาก
ปกติเวลาคุณนวดเนี่ยคุณใช้บริการคอร์สไหนยังไงฮะ
ก็จะมีทั้งแบบอโรมาอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมคะอโรมา
สนใจครับ
นวดน้ำมันแล้วชนะ
เนี่ยเป๊ปเนี่ยก็ซื้อพวกน้ำมันนวดไว้หลายปี๊บเหมือนกันนะฮะ
ปี๊บเลยเหรอ
ซื้อเป็นปี๊บเลยซื้อเป็นปี๊บเลยทีเดียวไอ้บ้า นั่นน้ำมันพืชแล้วชอบนวดเหมือนกัน
ใช่
เหมาะเลยเป็นแฟนเจ้าของร้านนวดจะเหมาะมาก
โอ้ยอยากเป็นซอค่ะรับตังค์
ก้อยคุณก็เพิ่งปิดไฟไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือก้อยมองว่าก้อยชอบผู้ชายที่ต้องทำงานเป็นแบบผู้ชายด้วยอะค่ะซึ่งมันไม่ใช่
ทำไมคุณอยากเห็นแบบว่าเปิดวิดีโอมาแล้วหนุ่มโสดยืนออกเหล็กอย่างเงี้ยเหรอ แอะแอะ มี
นางเป็นวิศวกรไง
ไม่มันจริงๆแล้ว
มันจะเปรี้ยวปากนะต้องออกเหล็กนะตอกตะปู
เยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ข้างบ้านมีก่อสร้างก้อยนะเกาะรั้วดูทุกวันเลย อุ้ย ดูพี่คนนั้นเขาเอากบใส่ไม้แครกแครก หนูแทบจะเก็บขี้กบใส่ไม้มาโรยตัว
ประมาณนั้นค่ะ
ฟินฟิน
อาชีพมันไม่แมนจะมาปั่นผ้าขนหนูจุดเตาอโรมาไม่ได้
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
แค่อาชีพผู้ชายก็เป็นประเด็นเหรอเนี่ยโอ้โหอะไรอ่ะตอนนี้20คนก็ยังให้โอกาส แล้วก็อยากรู้จักคุณมากกว่านี้ส่วน 10คนที่เขาปิดไฟไปก็อีกแค่เหตุผลว่าคุณดูพับผ้าขนหนูแล้วดูไม่แมนก็ปล่อยให้เขาได้แฟนเป็นคนออกเหล็กกันไปนะ
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขามีดีมากกว่าที่เห็น
เขาแซ่บ
มีความแซ่บนะมีความเจ๋งนะจะได้ให้สาวๆประจักษ์กันด้วยสายตาตัวเองเลย
ไม่ใช่แค่มาพับแม่ปูปูอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ความแซ่บที่ซ่อนอยู่เขาคืออะไรนะฮะกลับมาลุ้นกันช่วงหน้านะครับ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะกด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบ uncensored อีกมากมายแต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ต้องกด Subscribe ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่ Subscribe